โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบไมล์ gps กัน ไมค์ที่ผมใช้เนาะ ว่ามันประมาณไหนเนาะ เนี่ย มันก็อยู่อย่างเงี้ย ทดสอบไป ทดสอบให้ดู กับรถกระบะเนาะ โอ้ ทดสอบนี่อันตรายหามือก็จับยากพี่โด ลองดู ว่ามันตรงไหม ไมค์นี่ผมใช้วิธีแบบ อัดหน้าจอเอาแล้วไปใส่กับ วิดีโอที่ผมถ่าย อีกอันหนึ่งนะครับ มาใส่รวมกัน ประสานวิดีโอเป็นแบบสองสองตอนสองสองช่องอะเนาะ เรียกไม่ถูกว่ะ ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้แอปตัวนี้แหละถ่าย โอ้เอาเท่านี้